โอ้ยเกมอัปเดตแล้วเหรอคนดูเราแบบไปอยู่ถ้ำใต้บาดาลนานมากครับผมฮะจำศีลหา Stardust อยู่นะครับผมคนดูและที่เราบอกไม่ได้เข้าก็คือไม่ได้เข้าจริงๆครับผมเพราะว่า on ถ้ำยาวๆเลยจนกว่าจะแบบว่า มี Stardust ที่มากพอแล้วค่อยกลับมาใหม่ครับผมและซึ่งตอนนี้ก็มีมากพอแล้วมี45 Stardust กันถึงไม่ใช่และเหมือนว่า Star Pass จะมาใหม่แล้วอันเก่ากูยังเก็บไม่หมดเลยมันรีใหม่หมดเลยโอ้โหคนดูหมดการ จัวฮาบัสของเราคนดูจบกัน tier 100เหมือนจะเป็นยูมิวกับเอเลนนะครับผมคนดูน่าสนใจมีตัวไหนน่าสนใจอีกบ้างเนี่ยคนดูขอดูหน่อยว่าน้อง คนดูหน้าคุณเจ้าหมอนี่ฮะยอดคุณน้าจะต่างโลกครับผมโอเคคนดู Star Pass นี่น่าสนใจเพราะมีคุณน้านะครับผมเขาคือชายที่อาภัพที่สุดในแนวต่างโลกครับผมฮะใครที่ดูก็จะเข้าใจคุณดูฮะแนวต่างโลกอื่นคือพระเอกมันเท่ใช่ไหมฮะแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือหน้าตาแบบนี้คนดูเข้าไปปุ๊บแม่งโดนจับเพราะคือเป็นออกนะครับผมคนดู <laughs> อย่างฮาแต่ผู้หญิงเรื่องนี้แม่งน่ารักทุกคนเลยคนดูแนะนำว่าต้องดูคนดูเรื่องนี้ฮาจริงนี่ไงคนดูมี431ออนนานปะล่ะจัดเลยก็แล้วกันคนดูเคมมาและหลังจากนั้นก็ใส่โค้ดเข้าไปเพิ่มเป็น600กว่าโอ้โหคนดูเยอะกว่าเดิมหลายเท่าวันนี้ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะสลับ โลโลอาโซโลหรือไม่ก็โกฮังครับผมคนดูฮะเพราะว่าคลิปที่แล้วคือกูไม่ได้อะไรสักอย่างเลยแต่วันนี้มันต้องมาว่ะแต่อันดับแรกเราขอจัดตู้โบลี่ก่อนแล้วกันคนดูครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้สุ่มฟรีครั้งหนึ่งนะครับผมหากเราสุ่มอีกครั้งหนึ่งเนาะคนดูเพื่อได้ในส่วนของ อาคายนูแล้วก็โบลี่ด้วยมาจัดเลยแล้วกัน skip เลย ให้ยามาฮึบนามิมาหนึ่งตัวอะไรมาอีกโอเคกดรัวๆรัวๆมา ต้องได้สักตัวแดงๆมีไหม ไม่มาแดงๆเลยเว้ยเฮ้ยไม่แดงเลยเฮ้ย ไม่แดงเลยเหลืองๆกดข้ามเหลืองๆกดข้าม <laughs> กดข้าม กดข้าม โอเคคนดูรอบฟรีมีอีกรอบหนึ่งยังพอมีโอกาสอยู่ถ้าเกิดมีรอบฟรีอยู่นะคนดูมาลุย เฮ้ยอย่า ฮึบ กดข้ามเลยคนดูนาโตล่างนี้ขออนุญาตกดข้าม <laughs> โอเคคนดูเหมือนจะเกลือนะครับผมรอบแรก50ดัตของเราเหมือนจะเกลือนะฮะ กลัวใช่ เรียบร้อยก็ดูเกลือไปก็ดูไปตู้ต่อไปดีกว่าก็คือตู้โซโรแล้วก็ โกฮังนะครับผมเพลงก็ยังไม่ได้เลยผมว่าการสุ่มโลก2นี้ไม่น่าจะไหวคุณดูต้องไปโลก1ว่ะคนดูโลก2มันดูดดวงเราง่ายๆอ่ะคนดูสุ่มโลก2แม่งดูดดวงเราอะมาแบบนี้ ก็ยังมีความหวังว่าคนดูฮึบมาเลยแล้วกันนะฮะฮึบมา เลี้ยวเกาะ มาต่อเฮ้ยอ่ะอุ้ย <laughs> ผมบอกแล้วไงคนดู โลกหนึ่งนะมีความว่างโอ้โหน้องมันก็มาคนดูดีใจสุดๆอย่าบอกนี่พ่อมันก็มาเช่นกันคนดูฮะโงกุลมา นามิมาแม่หรือเปล่าไม่ใช่แม่นะ <laughs> ไม่ใช่แม่แต่ว่าก็ถือว่าดวงดีแล้วคุณดูฮะได้ตัวมาอาโคโกคัง มันหาจากไหนตัวนี้เนี่ยแต่ว่าส่วนประกอบการทำเราค่อนข้างจะครบเลยคุณดูฮะสามารถอีโวได้เลยเนี่ยคุณดูฮะก็เอ้ยน่าสนใจตัวนี้น่าจะได้วันนี้จะไวตัวนี้น่าจะไวเลยแหละ โคกังก็คือโกฮังคุณดูฮะเป็นตัว5ดาวก็ น่าจะทำการได้จากตู้นะครับผมเพราะงั้นก็น่าจะต้องรอตู้เนาะและเนื่องจากว่าเรามีในส่วนของ Stardust เหลือมาค่อนข้างจะเยอะครับผมคุณดูฮะก็ทำการสุ่มหาตัวต่อเลยเพราะว่า มันมีเยอะน้องเพราะพี่มันดวงดีอะแล้ววันนี้เราขอกล้าพูดเลยว่าเราดวงดีได้อย่างเต็มปากครับผมคุณดูฮะก็คืออย่างน้อยมันก็ดวงดีกว่าคลิปที่แล้วนะคุณดูฮะ อ้าว ได้โบลี่มาโอ้ยมันดวงดีว่ะวันนี้ ดีใจได้โบลี่มานะครับผมแต่วันนี้ทำตัวไหนดีอะคนดูมี2ตัวให้เลือกระหว่างโบลี่กับโกฮัง ทำตัวไหนดีกูสุ่มต่อละงั้นน่ะขออนุญาตสุ่มต่อเลยรอบวี มา รอบวี ข้ามแล้วกันคนดูแม่จะได้ตัวดีนี่ข้ามเลย ฮือยา มาเหลือแค่ตัวแมกมาใช่ไหมนี้คนดูเหลือแค่อาคาอินุนะอันนี้ใช่ไหมในตู้นี้หวังว่าจะได้นะครับผมกลัวไม่น่าจะได้ว่ะแต่ก็อยากได้มันเป็น6ดาวก็จริงแต่ว่าเราก็อยากรวบรวมพลเอกก็ได้ครบทุกตัวแล้วคนดู <laughs> ต้องรวบรวมพลเอกครบทุกตัวเฮ้ย ใช่ป่ะเนี่ย อุ้ยใช่จริงด้วยนึกว่ากีฟีนนะครับผมโอเคได้เฉย เงาว่าวันนี้ดวงดีจัดเลยและเนื่องจากดัตของเรานั้นยังเหลือถึง300กว่ากันเลยทีเดียวแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้โซโล่ก็ทำการสุ่มกันต่อเลยครับผมคนดูฮะแต่ว่าพอเราสุ่มไปสุ่มมานั้นเหมือนว่าจะเกลือกว่าที่คิดครับผมคนดูฮะเหมือนจะไม่เป็นดังใจเลยแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะและเพื่อไม่ให้ถลำลึกไปมากกว่านี้เราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะขอทำการหยุดสุ่มก่อนแล้วก็ไปดองเกมต่อนั่นเองครับผมคนเด้อโอเคดูคนดูฮะตอนนี้เหลือ226นะครับผมฮะพอก่อนเดี๋ยวมันบานปลายนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วคุณดูได้ตัวมา3ตัวนะครับผมฮะจากไม่กี่ Stardust เองเนาะอันนี้เรามาดูกันตัวละครเนาะมาดูไคนุกันซึ่งโอ้ต้องอุ้ยเกือบอยู่ได้แล้วก็ดูมี7ลูกค่ะจะไม่กี่ลูกนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเขาไปทำละกันถ้าเกิดว่างอะนะโบลี่โอเคอีโวง่ายกว่าเดิมแต่ว่าต้องไปหาตัวเพิ่มนะครับผมเหมือนต้องไปลง story เพิ่มหรือไม่ก็ต้องรอตู้เข้ามันไม่เข้าเลยคุณดูเพราะงั้นแล้วก็โกฮังก่อนละกันน่าจะง่ายสุดตอนนี้หรือว่าโกฮังยากกว่าคุณดูฮะต้องหาตัวเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันก็ค่อยว่าอีกทีละกันนะฮะเราไป ลงกันเลยก็ผมไป let's go สวัสดีฮะมีใครลงดาวไคโอชินหรือเปล่าซึ่งเราจะต้องการอีโวในส่วนของโกฮังเนี่ยจาก6ดาวเป็น7ดาวมันต้องใช้ต้มหูซึ่งเราไปลงรอได้นะฮะอันนี้ระหว่างที่มันยังไม่เข้าตู้นะครับผมเพราะงั้นแล้วก็เรามาจัดทีมก่อนละกันนะครับผมเอาตัวโกฮังไปลองด้วยพี่ไอ้ไงว่าไงน้องชายว่าไงเองไปลงกับพี่ไหมน้อง ลงกับพี่หรือเปล่าช่วยเลกูชี่หน่อยค่ะ แม่กูชี้เรายังไม่ได้ลงกันนี่หว่าเอาเลยครับพี่ชายผมน้องชายช่วยพี่แบกได้ไหมน้องเราไปดาวไคโอชินกันดีกว่าน้องชายพี่ต้องไปทดลองตัวลงไคโอชิน planet อะไปป่ะน้องไปไหมและตอนนี้แล้วได้สมาชิกในการลงดาวไคโอชินแล้วนั่นเองครับผมฮะและแน่นอนครับผมฮะมีคนแบบนี้แปลว่าเราสามารถรีวิวตัวได้อย่างเต็มที่เราก็ในส่วนของแมกมาไปด้วยนั่นเองครับผมมาครับผมเรามาลองดูโกฮังของเราก่อนกันแล้วกันซึ่งโอ้โหเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าซึ่งร่างนี้เป็นร่างที่เราต่อสู้กับเซลใช่ไหมอันนี้ในภาคเซลเกมนั่นเองซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ เป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์กับชาวไซย่าถ้าแบบเป็นพลังที่ว่าโหดมากๆหากโกรธนะฮะคนดูเรามาดูการโจมตีแรกกันคนดูฮะ damage ก็ถือว่าไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคนดูฮะซึ่งสงสารมันอย่างหนึ่งคนดูฮะตรงที่แบบว่าภาคนี้เลยคนดูฮะพ่อมันคือโงกุลใช่ไหมคนดูฮะอย่าเรียกว่าพ่อเลยคนดูฮะเรียกว่าพ่อบุญธรรมดีกว่าเพราะพ่อแท้ๆที่เลี้ยงดูมันมาก็คือพิโกโลนะครับผมคนดูส่วนพ่อจริงๆของมันเนี่ยอย่างส้นตีนเลยดูภาคนี้แม่งส่งลูกไปโดนกระทืบครับผมฮะแบบบิ้วไงคนดูฮะแบบลูกต้องโกรธนะลูกต้องโกรธแล้วลูกจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วมันก็ส่งลูกไปโดนเซลล์กระทืบแล้วไปช่วยได้นะประเด็นอ่ะดูการโจมตีคนดูฮะก็กระโดดยิงลำแสงก็ถอยหลังมาก็ยิงด้วยพลังลำแสงขึ้นเต่าประมาณนั้นนะฮะแต่เป็นขึ้นเสาสีเหลืองซึ่งร่างนี้เป็นร่างที่แบบเวอร์ชันที่โกรธแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าโกรธพ่อหรือโกรธอะไรนะ <laughs> คุณดูไม่รู้ว่าโกรธพ่อหรือเปล่าแบบส่งกูไปโดนกระทืบอะไรเงี้ยโอ้อาไปหมื่นก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยคนดูไปหมื่นก็แพงเหมือนกันนะครับผมแต่การโจมตีก็คือเท่นะผมก็ชอบนะคนดูถ้าต่อไป Dance and Sunbeam โอเคคนดูเห็นแค่ตัวสองเรารู้เลยคือท่าอะไรนะครับผมท่านี้ก็คือใช่แล้วคนดูฮะคือแขนมันแบบว่าบาดเจ็บใช่คนดูแล้วก็ต้องใช้พลังคลื่นเต่าเพื่อต่อสู้กับเซลล์เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายนะแล้วพ่อมันก็แบบมาจากนรกมาช่วยเฮ้ยบวก damage ด้วยเหรอบวกมา 55,000 สังเกตดูดีๆคนดูฮะจะมีโงกุลเข้ามาช่วยด้วยในส่วนของท่านี้นะครับผมเห็นไหมคนดูมีโงกุลออกมาด้วยนั่นเองตามฉากในการ์ตูนเลยนะครับผมอันนี้มาดูตัวนี้ต่อเลยคนดูฮะแม็กมาผู้ฆ่าเอสนั่นเองครับผมว่าเขาคือชายผู้ใช้พลังลาวาตอนนี้เป็นจอมพลแล้วนั่นเองคนดูฮะก็คือแม็กเทนิสันนั่นเองดูการโจมตีของแม็กเทนิสันนะครับผมคนดูปูแม็กดูโจมตีของปูแม็กก็คือใช้ลาวาในการจู่โจมครับผมศัตรูโดนตีก็ติดสถานะ burn ด้วยครับผมก็คือไฟไหม้ด้วยนะครับผมคนดูฮะเห็นไหมคนดูก็จะ burn เลือดเรื่อยๆนั่นเองฮะขออนุญาตเพิ่มแล้วกันคนดูฮะแม็กมาฟิตครับผมหมัดแม็กมา damage เพิ่มไป 37,000นะครับผมมาดูท่าแล้วกันก็ <laughs> ท่าโคตรกัง เอฟเฟกต์อย่างกากคนดู ท่าอย่างโง่ไอ้ท่านี้ก็คือใช้หมัดลาวาทะลวงท้องเอสนั่นเองครับผมก็ดูเท่หากเราเพิ่มเหมือนใช้เงิน300,000คนดูไม่มีตังค่ะเงินไม่มีโอเคงั้นขอผ่านแล้วกัน ผ่านพอดีเลยมาเรามาดูกันว่าได้กี่อันอู้ได้2อันเนี่ยคนดูค่อนข้างจะลงไวนะครับผมเพราะว่ามัน drop 2อันเราใช้ทั้งหมด11อันในการอีโวเป็น7ดาวนั่นเองพามาไคโน่ไหมอ่ะพี่เบสเทนะเฮ้ยมีเบสซิ่งด้วยเหรออาไคโน่นะน่าสนใจแล้วว่าแต่มันดีไหม <laughs> มันดีหรือเปล่าเดี๋ยวตัวดีถ้าเกิดมันทำไป6ดาวได้จะโหดอยู่เพราะมัน burn เลือดได้มันสิมันมีสถานะไฟไหม้นะครับผมไม่น่าแต่ชอบเบสโอเคคนดูตัวกากแน่เลยว่ะคนดูกากแน่เลยอยากได้คุณเลอร์มั่งอะสุ่มไปพันแล้วไม่ได้โอเคคนดูแม่งอย่างเกลือแต่เราก็จะได้คนดูฮันเราก็เคยอยู่ในขั้นนั้นมาแล้วนะครับผมเองมันดวงสวยน้องแต่ได้ครบตู้อะ <laughs> เหมือนได้ทุกตัวยกเว้นคุณเลอร์เหมือนกันเราเลยคนดู ขาดแค่ตัวเดียวตู้นี่มันลำบากนะครับผมฮะเพราะว่าเรามีหมดแล้วมันก็แบบสุ่มมันชอบออกตัวแต่ว่าที่เรามีแล้วยกเว้นตัวที่เราแบบว่าขาดนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันดูดิคนดูมันอยากได้จนมันต่อ cooler เลยคนดูอุบาทมีอารมณ์เหรอเอ็งมีอารมณ์ cooler เหรอเอ็งมีอารมณ์เหรอน้องชายใจเย็นก่อนนะมันแค่ตัวละครในเกมเอ็งมีอารมณ์งั้นเหรอเกเกออกมันเก cooler คนดูมันเก cooler เรียบร้อยคุณดูตอนนี้เราก็ลงครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสลับในส่วนของ ดาวไคโอชินครับผมคุณดูฮะ12 อันแถมมาอันหนึ่งด้วยครับผมแต่ว่ามันยังไม่เข้าสักทีสลับในส่วนของโกฮังนะฮะมันเข้าแต่ว่าป่าแสนดีเนี่ยคุณดูฮะให้ตายเถอะวะโกฮังไม่เข้าและในระหว่างที่เรากำลังรอโกฮังเข้าตู้เหมือนโชคดีที่ Star Pass เข้ามาด้วยครับผมคุณดูฮะไม่ใช่แค่นั้นมนุษย์ต่างดาวก็เข้ามาด้วยเช่นกันครับผม Star Pass เราก็ได้ฟรีมาแล้วครับผมไม่ต้องเติมกันเลยทีเดียวฮึบไปตัวฟรี Star Pass ฮึบ โอเคตัวอะไรเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรคล้ายๆกับไฟฟอร์สปะคนดูในเรื่องไฟฟอร์สไหมนี่โอเคได้มา tier 7เลยทีเดียวคุณดูฮะถือว่าเริ่มมาได้ดีสำหรับวันแรกขอดูหน่อยสิ ต้องหากันโทเค็นอะไรวะที่เต็มไปหมดเลยคืออะไรวะเนี่ยไว้แล้วค่อยยูแล้วกันถ้าเกิดมันมาถึงนะครับผม งงอันนี้งงและในระหว่างที่เรากำลังรอโกฮังเข้าตู้ครับผมคุณดูฮะเนื่องจากมนุษย์ต่างดาวมันก็เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับผมก็ดูฮะเราก็ทำการลงตั๋วเพื่อที่จะเอาในส่วนของมนุษย์ต่างดาวสีแดงนั่นเองครับผมเพราะว่าต่อไปนั้นเราต้องทำในส่วนของโบลี่มันจำเป็นมากเราจะได้ไม่ต้องไปลง story นะครับผมก็ดูวางแผนไว้ก่อนถือเป็นเรื่องที่ดีบอกตามตรงครูฮะผมรอในส่วนของเฮ้ย โดราเอมอนนะเปล่า <laughs> ไม่ใช่อ๋อสงสัยจำผิดนะครับผมก็ดูผมรอโกฮังเข้าประมาณ3 วันคุณดูย้ำว่า3 วันไม่รู้มันเข้าตลอดหรือเปล่าแต่ว่าแม่งกูรอโคตรนานลุงนี่กูทำถ้าเราทำแบบว่าโบลลี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือเราทำการสุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ไงตอนนี้ได้มาแล้วนะครับผม โคตรนานดูดิแม่งกว่าจะมานะครับผมแม่งมาแต่พ่อแต่ลูกแต่น้องมันแม่งกว่าจะมาได้งั้นเราขอทำการอีโวแล้วกันนะฮะเอาละฮะเรามาทำการอีโวแล้วกันนะครับผมไม่พูดทำเพลงขออนุญาตอีโวเป็น6 ดาวแล้วกัน โอเค ได้มาแล้วสำหรับ โกฮังเวอร์ชันนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ว่าโดนปลุกพลังมาแล้วหลังจากการดึงดาบแล้วผมจากไคโอชินนั่นเองมันสามารถติด lagging ได้ lagging เหมือนจะเป็นนะป้าคนดูทุก wave จะมีการโจมตีเพิ่มขึ้นใช่ไหมเราสามารถอีโวเพิ่มได้เลยจึงจัดไปน้อง <laughs> รออะไรอยู่ล่ะแต่ว่าเราไปขอลองตัวก่อนละกันนะเอาละครับผมเรามาทำการ ลอง test กับสลับตัวละครโกฮังก่อนกันละกันซึ่งเพิ่ม damage ก่อนนะตอนนี้เพิ่ม damage ก่อน ปึ๊บมา โกฮังร่างนี้ก็คือร่างที่ปลุกพลังมาแล้วเป็นพลังแฝงนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้พลังมันสูงมากแต่ว่ามันต้องโกรธนะคนดูและซึ่งการโจมตีก็คือ หมัดมังกรใช่ไหมคนดู <laughs> เหมือนจะเป็นมังกรนะครับผมมังกรสีฟ้าปานวาลีว่ะคนดูโกฮังใช้ปานวาลีนะครับผมแต่ตอนนี้จะไม่ lagging นะคนดูต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรวะอัพเพิ่มก่อนละกันใช่ไหมเฮ้ยย่ามาฮึบ หมัดมังกรโคตรเท่นะครับผมแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะเอฟเฟกต์มันตัวเก่าว่าตัวนี้น่าจะยังไม่เท่าไหร่นะฮะโอเคคนดูทุก wave damage จะเพิ่ม 60,000 นะครับผมตัวนี้ก็เหมือนจะพลังคลื่นเต่าหรือเปล่าคลื่นเต่าสีเหลือง yellow ใช่ไหมนี้ yellow beam อ่ะใช่ใช่จริงด้วยพลังคลื่นเต่าสีเหลืองประมาณนั้นเลยโดยรวมแล้วตัวนี้คือมาตอนแรกคือแม่งเก่งนะครับผมคนดูฮะพอไปร่างนี้แต่ติดประมาทนะคนดูมันเก่งก็จะมาติดประมาทก็เลยแบบแพ้ไปนะครับผมฮะก็โดนซวบนะครับผมซวบจุวัวไปนะฮะมาครับผมอีโวเป็น7ดาวกัน อีโวเป็น7ดาวกันฮึบ น่าจะได้แล้วมั้งคนดูน่าจะได้แล้วมั้งมันใช้4 5 4หรือ2ตัววะ น่าจะ2ไหมโอเคใช้2ตัวก็ได้แล้วมาขออนุญาตอีโวต่อมาครับผมเรามาทำการอีโวแล้วกันเป็น7ดาวตัวต่อมาของเรานะครับผมโกฮังเวอร์ชันนี้ผมไม่ได้ดูอ่ะร่าง Beast ใช่ไหมคนดูเป็นร่างที่ โผล่มาใน The Movie นะครับผมฮะแต่ว่าผมไม่ได้ดู movie ไงอันนี้พอจะดูโรงปุ๊บแม่งออกโรงซะก่อนนะครับผมเซ็งเลยแต่ว่าก็เป็นตัวที่เท่ดีนะฮะนี้ มันพอๆกับพวกร่าง God ไหมคนดูหรือว่าร่าง God โหดกว่าวะร่าง God ของโงกุลอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมเอาว่าดู blessing คนดู blessing เป็น พลังนะฮะคนดูเป็นพลังตามสไตล์ของดราก้อนบอลเลยนะฮะเป็นแบบคือพลังตอนชาร์จเนาะเอาละครับผมขออนุญาต มาดูกันซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัว A นะครับผมมีออร่าสีฟ้าโคตรเท่นะครับผมฮะแล้วก็ใส่ชุดสีม่วงที่เป็นชุดที่พ่อแท้ๆทำให้ก็คือพิโกโลนะครับผม <laughs> กูติดว่ะติดชอบว่ะคุณดูพ่อแท้เนี่ย โอเคค่าอัพ 1,000 ก็ไม่แพงเท่าไหร่เป็นพลังที่ พ่อบุญธรรมสอนให้พลังคลื่นเต่านะครับผม <laughs> เพิ่มเลยโอ้ Blue Beam เอาว่าคนดูพลังคลื่นเต่านี่พ่อบุญธรรมก็สอนให้เช่นกันใช่ไหมนี้มาครับผมขออนุญาตอัพแล้วกัน ดูสิพลังเป็นยังไงโอ้โหอลังการมากคนดูสมแล้วที่แบบพลังระดับ Ultra Beast มันเรียก Ultra Beast ป่ะ Ultra Beast เนี่ยมัน นั้นไม่ใช่หรอโปเกมอนไม่ใช่เหรอ Ultra Beast พลังจู่โจมมันใหญ่มากใหญ่มาก <laughs> อลังการจัดๆนะครับผมโอเคประมาณนั้นเลยนะฮะและทุก wave damage จะเพิ่ม 200,000 นะครับผมมันดีเพราะว่าคนดูเป็น special cannon beam นะครับผมอ่ะเรามาดูการท่านี้เป็นยังไงนะครับผมแต่ค่าอัพ2.5 ล้าน 2.4 ล้านเลยคนดูถือว่าแพงจะได้นะครับโอ้ โหโคตรเท่อลังการอย่าบอกนะโอเคคนดูเป็นท่าที่พ่อแท้ๆสอนให้นะท่านี้เห็นแล้วคือรู้เลยคนดูฮะเป็นลำแสงที่ว่าต้องแบบเอานิ้วไปจี้ที่หน้าผากก่อนแล้วก็ปล่อยลำแสงไปที่2นิ้วเป็นดัชนีนะครับผมฮะเป็นท่าที่พิโกโลก็ใช้เช่นกันสัท่านี้แต่ว่าพอกวางใช้คือ มันจะรุนแรงกว่านะครับเพราะเป็นร่างสุดยอดเลยนะฮะก็ถือว่าดีคนดูสำหรับตัวละครตัวนี้อลังการมากนะฮะเอาละครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวไว้ค่อยดูแล้วกันถ้าเราก็น่าจะเป็นโบลี่แล้วมั้งถ้าเกิดสุ่มโซโลไม่ได้นะคุณดูไปโบลี่แล้วกันบ๊ายบายครับผมสำหรับคลิปนี้ไปฮะบาย